กูบ่ได้เกิดมาเพื่อให้ถูกใจไผทั้งโลก แต่ว่ากูเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้คุ้มในรูปแบบของกู และกูก็บ่ได้เกิดมาเพื่อสะออนไผ ไผดีมากูก็ดีตอบ ไผซัวมากูก็ซัวตอบ ผู้ใดสั่งก็สร้างแมงแล้วงึดติบ่ได้หาข้าวให้กูแดกบ่ได้หาเงินให้กูใช้หากินไผกินมันตัว ดีเกินไปมันก็อยู่ยาก ต้องดีบ้างซัวบ้าง มันสิได้ฮู้สันดานของแต่ละคนหมู่พวกนะบ่จำเป็นต้องมีหลายดอก เวลามีปัญหามา มันก็ซอยหยังเฮาบ่ได้ดอก มันบ่มีผู้ใดหาให้เฮากินดอก พวกหมู่นี้นะยามเฮาได้ดีมันก็อิจฉา ยามเฮาจนมา มันก็รอสมน้ำหน้าเฮา ทุกคนมันเข้าหาเฮาก็เพื่อหวังผลประโยชน์เท่านั้นแหละพอเบิดผลประโยชน์มันก็หนีหาย ลับหลังแล้วเว้าพื้นต่อหน้าแล้วยิ้มใส่พวกเนี่ยตอแหลชัดๆคบบ่ได้ ชีวิตมันบ่มีทางได้ดีหรอกครับ คนประเภทนี้ เห็นเขาได้ดีก็อิจฉา มันบ่มีเวลาทำมาหากิน เฮ้อเงืดมันหลาย พวกขี้อิจฉานี่ บอกมาละศูนย์